สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้นะครับ ก็คือกล่อง Panini Chronicles H2 Box ปี 2020-21 ครับ Exclusive จะเป็น Gold Circle นะครับ เป็น NA ก็คือ North America ครับ คือคงไม่ต้องอธิบายหรอกมั้งกล่อง Chronicle เนี่ยมันลุ้นชิ้นส่วนลุ้นลายเซ็นได้หมดนะ มันจะมี 3 ลีก อังกฤษ สเปน ก็อิตาลีนะ เปิดมาพึ่ง มันจะมี 3 mini box อัน premier ไว้หลังเลยเราชอบ ลาลิกาก็ยังมีพอลุ้นเมสซี่อะไรเงี้ย อิตาลีก่อนเลยไม่รู้จักใครเลย ตั้งไว้นี้นะ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Card แล้วก็ร้าน Shopee นะครับ รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่นะ มา เรามาลุยกันเลย ผมก็ว่าจะเปิดหมดทั้ง 3 Exclusive อะ ดูว่ามันมีผ้าไหม ถ้าไม่มีผ้าจะหนาๆนี่ไม่มีแล้ว ก็ไม่เป็นไร มันได้ยากอยู่แล้ว นี่เป็นผมเรียกว่ารุ่นยำการ์ดนะ มันจะมีรุ่นการ์ดแบบเนี่ย P เนี่ย ตัว P เนี่ย โอ้ยกลับหัวมาแล้ว อันนี้ Prestige เนี่ยดูรุ่นการ์ดดิ อย่าไปสนใจเลย เอาไว้ได้ใบดีแล้วเราค่อยสนใจนะ โจริโน่นี่ใครไม่รู้ เลลูกี้ แดมสการ์ด เอ้า มันเหมือนมันอยู่ premier นะตัวนี้ โรวาโต กับอาซีโมริน่า เดี๋ยวใบหลังนี่หว่า นี่มันจะเป็นคราวนี้มันจะเป็นโกเห็นไหมโกเซอร์เคิลวิบวับวิบวับสวยนะ อันนี้เป็นอเล็กซ์เมเรตอ่านไม่ออกผมก็พยายามอ่านนะ โก ใครไม่รู้ ไม่อ่าน อันนี้เป็น โฮโลเพโด โฮโลเซอร์ติฟายเหรอ รุ่นนี้ มันมีการ์ดหลายรุ่นมากเลย การ์ดแบบ อันนี้รุ่น Elite History Ticket เป็น โอ้คริสเตียนเวียรี่ โอ้โห โอเค โอเคแล้ว ผมโอเคแล้ว ครับ แต่ว่ามันเป็นธรรมดานะ Optic Historic ผมไม่หวังอะไรแล้ว ไอ้การ์ดนี่มันออกยากนะ ต้องแบบดวงดีจัดอะเปิดกล่องเองเนี่ย 90% เนี่ยคือเจ๊งนะ ต้องแบบเราชอบนะ ชอบเปิดกล่องอะไรเงี้ย ถ้าจะลงทุนอะผมแนะนำให้ไปลงเบรกนะ มันจะมีโอกาสแล้วก็ ความเสี่ยงน้อยกว่า ทุนน้อยกว่านะ เปิดกล่องนี่คุณ <laughs> ไม่ได้อะไรหรอก ดูตัวอย่างเนี่ยผมเปิดดู ผมเปิดมากี่กล่องแล้วเนี่ย ยิ่งกล่องเล็กๆราคาแบบที่มันไม่ใช่ฮ็อบบี้นะ โอ้ ยาก ยากเลยครับ จะดูว่าได้ผ้าไหม เอ้ย ไม่ได้ละนะ ต่อ เป็น อันนี้เป็น ลาลิก้านะ ไม่อ่านนะครับ อ่านไม่ออก ผ่านเลย จิมิเนส สารเคต เคนเนดี ตอเลส นี่ โกเซอร์เคิลนะ Extra Point Elite เป็นคาปา จานิตโฮโล Elite Holo นะ แวบแวบวิบวิบบับบับอันนี้เราอินลัสเตอร์ การ์ดนี่มันเป็นรุ่นเนี้ยผมจำไม่ได้แล้ว โอ้ เจนเกาเลย rookie ออปติกนะ อันนี้ใครวะ <laughs> มันจะดีเดี๋ยวสลีปไปลุยซัวเรสซิเล็ก ก็เราผมเดาว่าตัวบาซ่านะ ก็น่าจะดีเดานะ ของสุดท้ายเป็น premier นะ นี่ผมลุ้น premier ดีกว่า ได้ผ้า premier อะไรเงี้ย จริงๆการ์ดชิ้นส่วนมันไม่ค่อยมีราคานะ ราคามันถูกนะ แต่ผมมาชอบนะ เฮ้ย โอ้ ดูดิครับ ไม่มีเลย เอานี้เราก็เนี่ยครับ ไม่มีชิ้นส่วนนะครับ มันนี่เราจบแล้ว ฟานเดอเบกข้างหน้า ฟานเดอเบก แรมสเดล นี่เป็น แม็กเบอร์นี่ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ทีมอะไรวะ เชฟฟิลด์อ๋อ ลืมไปมันปีนั้น วาเบียล นี่ แต่ว่าเป็นดอนลัส เป็นธรรมดานะ อดัมเวสเตอร์ แอชลีย์เวสต์วูด เฟอร์มิโน โอ้โห สเปกตาครับ เป็นโกเซอร์เคิล สเปกตาเซอร์เคิลนะ เฟอร์มิโน โห เลื่อมมาเลย นี่ก็เหมือนกัน มาร์ติเนส เอ้ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจว่ะ เดี๋ยว มันโกทั้งแผ่นนะ ผมก็ไม่เคย เนี่ย มันโกทั้งแผ่นด้วย เฮ้ย ยังสวยวันวิสกะลายเซ็นบ้างวะ เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชม มันไม่ได้มีอะไรหรอก คือมันเป็น Gold Circle เฉยๆนะ มันก็สวยอะไรประมาณนี้ คงไม่มีอะไรหรอก เปิดเลยกันวันวิสก้าผมเห็นละ โอ้โห แต่มันสวยจริงว่ะ ถ้ามันออกยากเหรอวะ โกแบบเนี้ยมันแบบ เนี่ยธรรมดาไม่รันด้วย holo เป็นตัวนี้เป็น อ่านไม่ออกเลยเว้ยเนี่ยตัวฟูลแลมเนี่ยไอตัวเนี้ยผมไม่รู้จัก ป๊อปปี้เดโคคอโดวาวีด holo อันนี้ตัวเลสเตอร์นะ ฟราเซอร์ สเปกตาเป็นซูเชก ลุคแมน prizm red ลุกกิ้งเป็นโพเดนส์ ออปติก อันนี้สวย ไม่เจ๋งไม่มีราคาหรอกแต่สวยอันนี้ชอบก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Card แล้วก็ร้าน Shopee นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม